วันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด นำโดย นายบรรจงโคสิตจิรนันท์ นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน จตุรมิตรเกม ครั้งที่ 5 ประจำปีการศึกษา 2567 โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร คณะผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน บุคลากรทางการศึกษา ครู นักเรียน และพนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความรักและความสามัคคี จตุรมิตรเกม ครั้งที่ 5 มิตรภาพไร้พรมแดน Friendship Beyond Frontier ระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 ธันวาคม 2567 โดยการแข่งขันกีฬาภายในครั้งนี้ ประกอบไปด้วย โรงเรียนเทศบาลวัดบูรพาภิราม โรงเรียนเทศบาลวัดเหนือ โรงเรียนเทศบาลวัดราษฎรอุทิศ และโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ณ โดมสนามฟุตซอล โรงเรียนเทศบาลหนองหญ้าม้า โรงเรียนกีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด